ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริงๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราไปจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาแล้วออกสู่ถนนแล้วเริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้เรามีรถที่น่าสนใจและกำลังเป็นกระแสอย่างมาก MG 4 Electric 2025 ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่รวมความทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำหน้าไว้ได้อย่างลงตัว เราจะพาคุณไปสำรวจทุกมุมมองของรถคันนี้ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาที่น่าสนใจเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน MG 4 Electric 2025 มาในโทนสีดำสุดหรูที่ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมาก เส้นสายตัวรถออกแบบให้มีความลู่ลมและสปอร์ต สัดส่วนด้านหน้าและด้านข้างเรียบหรู แต่ก็มีความดุดันในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าเลดที่บางเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความเท่และทันสมัยกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่เรียบง่ายแต่ดูหรูหรา และมุมมองด้านข้างที่ไหลลื่นเชื่อมต่อกับหลังคาและประตูท้าย ทำให้รถคันนี้ดูมีความสมดุลและลงตัวทุกมุมมอง ส่วนด้านหลังมีไฟท้ายเลดแบบลายเส้นต่อเนื่องเพิ่มความรู้สึกกว้างและทันสมัย เส้นสายเรียบง่ายแต่ดูพรีเมียม ชุดล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตยิ่งเสริมความทันสมัยให้กับตัวรถ เมื่อเข้าสู่ภายใน MG 4 Electric 2025 จะพบกับห้องโดยสารที่กว้างขวางและออกแบบมาอย่างมีสไตล์ เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ หน้าปัดดิจิทัลแบบ Full LCD แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนและชัดเจน ส่วนจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ตรงกลางให้ความบันเทิงและการเชื่อมต่ออย่างเต็มรูปแบบ รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay การจัดวางปุ่มและฟังก์ชันต่างๆ ถูกออกแบบให้ง่ายต่อการใช้งาน และยังมีระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ เรื่องประสิทธิภาพการขับขี่ MG 4 Electric 2025 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังแรงบิดทันใจการขับในเมืองเงียบและนุ่มนวลมาก ระบบช่วงล่างออกแบบมาให้สมดุลทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงบนถนนโค้ง เสถียรภาพในการขับขี่ถือว่าดีเยี่ยม การเร่งความเร็วทำได้ทันใจโดยไม่รู้สึกหน่วง พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำระบบเบรกมีความมั่นใจและคุมง่าย การขับทางไกลไม่ทำให้รู้สึกเมื่อยล้าเพราะการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดี การชาร์จแบตเตอรี่ก็รวดเร็วและสะดวก โดยสามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในสถานีชาร์จเร็ว และสามารถวิ่งได้ไกลเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะกลาง ด้านระบบความปลอดภัย MG 4 Electric 2025 ก็ไม่ธรรมดามีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องรอบทิศทางทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นในทุกสภาพการจราจร นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ใหม่หรือในพื้นที่จอดแคบ สำหรับราคา MG 4 Electric 2025 ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายสำหรับรถไฟฟ้าในสเปคนี้ ราคาน่าจะอยู่ในช่วงที่สามารถแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดประเทศไทยได้ โดยถือว่าคุ้มค่ากับเทคโนโลยีและคุณภาพที่ให้มา สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่สวยงาม ทันสมัยขับสนุกและมีความคุ้มค่า MG 4 Electric 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก สรุปแล้ว MG 4 Electric 2025 เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ ความทันสมัยเทคโนโลยีการขับขี่และความปลอดภัยภายนอกดูโฉบเฉี่ยวและพรีเมียมภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ครบครัน การขับขี่สนุกและมั่นคงระบบชาร์จสะดวกและการขับในเมืองเงียบเชียบ การลงทุนใน MG 4 Electric 2025 ถือว่าให้ความคุ้มค่ามากสำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าใหม่ในปีนี้ นี่คือรีวิว MG 4 Electric 2025 จาก Motor Road Review สำหรับวันนี้เราได้เจาะลึกทุกมุมมองทั้งภายนอก ภายในประสิทธิภาพการขับขี่และราคาที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รักความเร็ว หรือผู้ที่มองหาความสะดวกสบายและความหรูหรา รถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน สำหรับใครที่สนใจหรือกำลังตัดสินใจซื้อ MG 4 Electric 2025 ลองพิจารณาจากสเปคและฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ เรามั่นใจว่าคุณจะพบว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจและคุ้มค่าที่สุดในตลาดรถไฟฟ้าปี 2025 หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆจาก Motor Road Review แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าบนถนนที่เต็มไปด้วยความเร็ว ความสวยงามและเทคโนโลยีสุดล้ำขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ